Toyota รีโว่ นะครับคันนี้ปั่นหน้าเครื่องนะครับเวลาใช้งานนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะฮะสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ เปิดสวิตช์นะครับ ปั๊มหน้าเครื่องก็ทำงานนะฮะไปดูนิดนึงไปมองห้องเครื่องนี่มองแทบไม่ออกเลยนะครับว่าเรามีการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพของ รถยังไงนะฮะตัวปั๊มหน้าเครื่องผมติดอยู่ฝั่งนี้นะครับพร้อมกับระบบดึงสายพาน2เส้น พร้อมกับระบบตึงสายพานแบบลูกรอก เวลาที่เราจะ ตั้งสายพานเนี่ยให้คลายน็อตด้านหน้าลูกรอกก่อนแล้วเราก็ขันกอกแกกเบอร์ 12 นะครับเพื่อให้สายพานนั้นตึงขึ้นมาง่ายๆครับ เวลาที่ สายพานขาดนะฮะทำไงก็ให้เอาสายพานเส้นใหม่มา เข้าบริเวณพัดลมนะฮะแล้วก็ใส่ไปทีละเส้นโดยที่เราจะต้องคลายลูกรอกก่อนนะครับ พอใส่สายพานเสร็จเราก็ตึงลูกรอกขึ้นมาเท่านั้นเองผมเปิดปั๊มแล้วนะครับผมก็ ดึงขึ้นธรรมดาครับดูนะ